มากินหอยทอดกันนะคะ นี่นะคะหอยทอดนะคะ แล้วก็ฟังข่าวไปด้วยนะคะ นี่นะคะ หอยทอดนะคะ นี่อร่อยไหมล่ะเนี่ยค่ะ อร่อยค่ะ มากินกันได้เลยจ้ะ นี่นะคะ เนื้อหอยเนี่ยทั้งนั้นเลย หืม เนื้อหอยค่ะ คนเดินทางกลับแล้ว นี่อร่อยนะคะแต่ไม่ได้ใส่พืชน้ำจิ้ม ใส่น้ำจิ้ม ถ้าน้ำจิ้มอร่อยก็อร่อยนะ กำลังร้อนๆเลยค่ะ
พบว่าชานชาลาขาเข้ามีรถโดยสารสาธารณะจำนวน สิบสอง สายเตรียมไว้ให้บริการ มีจุดจอดรถแท็กซี่ที่ระบุว่าแท็กซี่ตรงนี้จะต้องไป
มากินด้วยกันนะคะ
และต้องคิดราคาตามมิเตอร์ แม้ก่อนหน้านี้จะมีการออกมายอมรับว่าช่วงวันหยุดเทศกาลปีใหม่มีรถแท็กซี่
ฟังเสียงข่าวไปด้วยนะคะ กินไปด้วย
ปัญหาการให้บริการที่เกิดขึ้นในสถานีขนส่งหมอชิตสองถูกส่งไปถึง
นี่เป็นแป้ง
เมื่อวานนี้ทั้งรัฐมนตรีว่าการและรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมลงพื้นที่
นี่นะคะ นี่เป็นแป้ง
เป็นปัญหาที่สะสมมาก่อนที่จะเข้ามารับตำแหน่ง แต่สัญญากับประชาชนว่าเทศกาลสงกรานต์ที่จะมาถึงทั้งหมดจะได้รับการปรับปรุงให้ดีขึ้น
เอางี้ครับเดี๋ยวคอยดูตอนสงกรานต์นะครับ
อร่อยนะคะ
พี่น้องประชาชนจะได้รับการบริการที่ดีกว่านี้นะครับวันนี้ก็ต้องน้อมรับคำติชมนะครับแต่วันนี้เราได้พยายาม เอาผู้โดยสารออกให้เร็วที่สุดไม่ให้ตกค้างนะครับวันนี้เราเน้นสะดวก และปลอด
กรอบๆนะคะ
ตอนสงกรานต์เนี่ยจะสะดวกสบายแล้วก็ปลอดภัยครับจะเพิ่มเข้าไปอีกหนึ่งข้อนะครับนี่คือ คำมั่นสัญญาให้กับพี่น้องประชาชนผู้โดยสารครับ
ขณะที่ก่อนหน้านี้ผู้บริหารระดับสูง
ก็จะกรอบมาก
จำกัดก็ออกมาชี้แจงถึงมีข้อติติงกรณีปัญหาระบบ
นี่ค่ะ อร่อยเห็นไหมคะเราใส่ห่อ
การใช้งานที่มากกว่า
มีหอยเป็นหอยแมงภู่นะคะ
ช่วงเทศกาลที่ผู้ใช้บริการหนาแน่นการเปิดใช้บริการอาจก่อให้เกิด
ฟังข่าวไปด้วยนะคะ
ขณะที่กรณีการเชื่อมต่อผู้โดยสารยืนยันว่า
เรานั่งดูข่าวแล้วก็เราก็ทานไปด้วย
ทั้งจุดแวะส่งที่สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ขสมก และบริษัทมีความพยายามปรับปรุงการให้บริการอย่างต่อเนื่อง แต่ในช่วงระยะเวลาสามปีที่ผ่านมาบริษัทประสบปัญหาขาดทุน
ค่ะอร่อยไหม
การเดินทางในระบบขนส่งสาธารณะ
ไข่ใส่ไข่อ่ะกินแล้ว
ความนิยมลดลงรวมถึงสถานการณ์โควิด แต่ปีที่ผ่านมาบริษัท
ก็อร่อยไปด้วยกันนะ
สถานะทางการเงินได้และตั้งเป้าจะปรับ
ฟังข่าวไปด้วยได้สองสองต่อเลย
อิทธิพลเอี่ยมเชยไทย พี บี เอส รายงาน
ดูในโทรทัศน์นะคะ
และอีกปัญหาหนึ่งที่สะสมมายาวนาน
นี่นะคะ อร่อยอร่อยจ้า
สองก็คือปัญหาวินจักรยานยนต์ แน่นอนค่ะ นอกจากจะเป็นการกระทำที่ผิดกฎหมายแล้ว
ค่ะขอบ
ยังพบว่าพฤติกรรมของคนกลุ่มนี้จะเข้ามาประชิดตัว
ขอบคุณนะคะแค่นี้นะคะ ไปทานต่อให้หมดขอบคุณค่ะ
คล้ายกับบังคับให้ผู้โดยสารขึ้นรถ
ขอให้มีความสุขนะคะบุญรักษาพระคุ้มครองสาธุค่ะ
และทำให้ผู้โดยสารไม่มีทางเลือกจนเกิดความ
บ๊ายบายจ้า